สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับเมื่อนี้แอดกับป้าพี่น้องมา ติดตามตัวเลขของเณรเม็ดเดียวนะครับซึ่งเมื่อนี้ก็เป็นวันหวยออกอ่าวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ครับเมื่อนี้ก็ได้เอามาติดตามความคืบหน้าอ่า แล้วก็ติดตามเลขหลวงปู่นำนะครับซึ่งตัวเลขอ่าที่จริงแล้วนะครับเป็นตัวเลขของหลวงปู่นะครับอ่าเป็นตัวเลขของหลวงตานะครับที่อ่า หกเก้างวดที่แล้วนะครับซึ่ง เน้นเม็ดเดียวนี่กับหลวงตาเนี่ยอยู่วัดเดียวกันครับ หลวงตาเพิ่นก็เลยบอกว่าเลขที่ปล่อยไปนั่นนะครับเป็นเลข อยู่ในชุดเดียวกันนะครับ ซึ่งหลวงตาเพิ่นสิให้เน้นเป็นผู้ปล่อยสิให้เน้นเป็นผู้บอกหรือจังใดผมก็บ่ทราบนะครับตรงนี้ก็ได้แต่ว่าที่สำคัญนะครับเลขหกเก้างวดที่แล้วเข้าตรงๆอ่าเพราะฉะนั้นพ่อพี่น้องจะตามแอดมาครับงวดนี้เฮาก็สิมาติดตามโค้งสุดท้ายว่าอ่าหลวงพ่อเพิ่นฝันไปเน้นฝันไปสำหรับงวดนี้มีแนวทางให้ชัดเจนว่าเพิ่นเน้นตัวใดซึ่งเพิ่นก็เน้นให้อยู่ครับพ่อพี่น้องครับ ฟังคลิปให้จบนะครับจับใจความของหลวงพ่อดีๆสำหรับงวดนี้นะครับจับใจความให้ดีๆพ่อพี่น้องสิรู้ถึงตัวเลขแนวทางว่าหลวงพ่อเพิ่นสิให้เน้นตัวใดเพราะฉะนั้นพ่อพี่น้องเข้ามาแล้วคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องบุญพารวยพ่อพี่น้องมาฟังไปพร้อมๆกันนะครับหลวงตาเพิ่นสิเว้าว่าจังไดเน้นย้ำ โตเลขโตเด็ดตัวดีให้พ่อพี่น้องงวดนี้สิโชคสิมานสิมีโชคมีชัยไปนำกันบ่ ตามบุญพารวยมากครับพ่อพี่น้องครับ
ความฝันให้ทั้งนั้นเด้
ครับผม
ฝันดีคักผู้บ่เคยฝันก็ฝัน
ผมบ่เคยฝันกับฝัน
แม่น นี่จัง
ฝันว่าได้ผูกไว้เลย
ยังโยมตะวิดนี่ เราบ่เคยฝันจักเทื่อเด้
ครับ
แล้วก็ฝันพุ่นเขาแห่มาแต่พุ่นปากทางพุ่นร้านค้าพุ่น
โอ้
แห่มาทั้งฟ้อนทั้งรำมา
ครับผม
เมื่อคืนนี้เราเอาเลขเสียงอีกก็เข้าอีก
ครับ
โอ้ฝันหลาย
หมุนหัวเลย
เอ้า
ฝันว่าได้ผูก
เมื่อคืนนี่เอาเลขไปเสี่ยงอีกไม่ไม่ถึงเลขจักตัวแล้วครับเนี่ย
ตัวเดียวก็มีตัวเดียวเท่านี้ตั้งแต่
หลวงพ่อครับโอ้
ตั้งแต่มื้อวันที่หนึ่งพุ่นนี่
ครับ
แต่ตรงวดเลย
ต่องวดเลยเด้คืนเพิ่นให้คืนแรกเลยเด้
หลังหลังจากที่เลขออกปั๊บแม่นบ่
แม่น
กับเพิ่นมาให้ต่องวดรถพุ่มเพิ่น
เลขออกก็มื้อนี้ยามมื้อแลงมาเฮากับเพิ่นก็มาล่ะ
โอ้
เพิ่นให้เที่ยเดียวเท่านั้น
ครับ
เพิ่นบ่ให้อีก นี่เที่ยเดียวเท่านั้น
อืม
แล้วก็เพิ่งปล่อยบางวันพระที่แล้วมา
โอ้เพิ่งปล่อยเนาะครับ แล้วบัดนี้งวดก่อนนี่เพิ่นให้มาจังไดครับอันหลวงพ่อครับ
ก็มาบอกเป็นตัวนี่ล่ะหกมีเก้าตัวเด้อว่าซั่นนะก็หกเก้า
หกมีเก้าตัว
แม่น
โอ้
<laughs> ก็หกเก้าเท่านั้นน่ะ
โอ้ยก็เท่านั้นแหละเนาะ
แล้วก็บอกแล้วก็บอกเพิ่นว่ามั่นใจข้างล่างก็มาข้างล่างอีหลี
ครับงวดก่อนไอ้หลวงพ่อให้ได้เลขจักตัวครับได้ได้เลขจักชุดครับ
ก็คือกันนี่ล่ะ
อืมเป็นเป็นจังไดอาจารย์สามารถให้เอามาให้เบิ่งหน่อย ผมก็ยังมาตากายที่นั่นบ่ได้แนม อืม นี่นี่บ่นี่บ่จังซี่บ่
แม่นแม่นแม่น
โอ้ นี่เนาะ
แม่น
โอ้มีสามตัวพร้อมบ่ครับ
แม่นสามตัวนี่
เดี๋ยวไปถ่ายที่บอร์ด
อืม แต่ไทบ้านฝันดีอยู่ที่หลวงพ่อ
ฝันดีคัก เน้นเลย
ใช่โอ้โอ้ตัวตัวนี้เน้น
โอเค
โอ้เอาเน้นเน้นเน้น
ตัวรอง
ครับมีตัวร่องเอาเอากลมวงกลมไว้ อ่ะวงวงทั้งสองอันนี่ อืมเดี๋ยวบัดนี้เฮาก็ดีใช้ภาพตัว อ๋อร่องกันกลมบ่นี่ร่องบ่ต้องวงกลม
เอา
เออ วงตัวเด็ดตัวเน้น พระเจ้าปฏิวัติเน้นเบิดอีกละ
อืม
อืม <laughs> เอาไหมเนาะเขียนไหมเนาะ
เขียนใหม่ก็ได้
อ่ะเอาไหมเอาไหม
ที่ชี้ไปตรงนั้นผมนึกว่า
เออ
<laughs> ไม่วงตรงนั้น
อืมอืม นี่สองหาหาสองเนาะ
แม่น
ตัวนี้ตัวนี้ เอ่ออีหยังก่อนว่าหนึ่ง
ดูใหม่
เจ็ดเก้าเจ็ดหกตัวรอง
โอ้เจ็ดเก้า เจ็ดหกตัวรอง
ตัวรองสามตัวก็แปดห้าสอง
แปดห้า สองอันนี้ก็วงกลมคือกัน แล้ววันนี้ ผมใช้ภาพมาทั้งพีกันบัดนี้ เอฟ ซี จะได้เห็น โอ้ยถึงแน่ถอหลวงพ่อเอ้ยได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกันตัว ถ้ามันถึก เพิ่นก็อยากเฮ็ดคือกัน เอฟ ซี ก็ได้เพิ่นก็อยากเฮ็ด
ถืออยู่ดอกเพราะว่า
เฮ็ดบุญเฮ็ด กุศลคือกัน
บนบนปู่พระนาไฮกับปู่ผาขาวเฮาไว้สิบงวด
โอ้สิบงวด
แม่นก็เข้าแล้วงวดแรกมื้อนึงหั่น
เข้างวดแรกวังหนึ่งอะเนาะแต่หลังจากที่บ่นมาเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น แล้วก็เหลืออีกเก้างวดบัดนี้
อีกเก้างวด
แม่น
โอ้ย
ก็เลยบอกปู่ว่างวดเบิ่งหั่นญาติโยมเพิ่นซื้อบ่ค่อยได้เนาะ
ครับ
ก็เลยบอกปู่ว่าขอให้โตมันออกแล้วก็ขอให้โตที่โยมซื้อได้
ครับ
ถ้าโยมซื้อบ่ได้เราก็บ่มีเงินสิมาสร้าง
ครับผม
เพราะว่าช่วงนี้โควิดก็หลายให้ช่วยเหลือญาติโยมให้เพิ่นลืมตาอ้าปากได้ซั้นดอกว่านะ
ครับ ครับผม โอ้ยมันลำบากคักอีหลีที่หลวงพ่อบ่เพิ่นว่าโควิดนี่
บาก
ผมก็บ่ได้เปิดฮอดเรือนเดะเดี๋ยวนี้ก็ได้ได้ออกหลังบ้านลางเที่ย
บ่
ออกทางหลังบ้านผมก็ได้
อันนี้ก็กำลังลงดินน่ะ ได้ได้ได้ดินดินได้ห้าสิบกว่ารถแล้วตอนนี้
อืม
ลงดินแล้วก็สิเอาดินใส่ให้พอแล้วก็สิขึ้นเสาเอกเสาโทขึ้นศาลา
ครับผม
ขึ้นศาลาแล้วก็สิ ซื้อที่หม้องนี้เก้าเก้าหมื่นแล้วก็สิซื้อทางออกพร้อม ซื้อทางออกเพิ่นนำ
ครับ
สร้างสร้างศาลาแล้วก็สิสร้างหอระฆัง
ครับ
สร้างกำแพงแล้วก็สิสร้างพญานาคอ้อมทั้งหลังกำแพงอ้อมเฮ็ดประตูโค้งอีกขึ้นอีก
โอ้ห้วยสิบงวดมันก็พอพอพู้นล่ะเนาะคันเลขเข้าบ่ต้องสิบงวดดอกจักสองสามงวดนี่ก็พอแรงแล้วหลวงพ่อเอ้ย
เพราะก็เพราะว่าสิได้สร้าง หลายวัดเด้สร้างวัดพระปู่พระนายเฮานำ
โอ้ โอ
ส้ร้างพญานาคลงห้วยขวางให้เรานำ
ครับผม
บนเราไว้น่ะ
อืม
แล้วก็สิไปสร้างเมรุให้ไทบ้านเฮานำปราสาทมันบ่มีเมรุ
ครับผม
เป็นยังโบราณอยู่บ้าน สร้างหลายอย่างสร้างให้เพิ่น
ครับ ก็ให้ได้เฮ็ดได้สร้างแล้วเพิ่นให้
คันเป็นพ่อปู่ให้ก็สิได้สร้าง
ครับ
ปู่บ่ให้เราก็บ่ได้สร้างเพราะว่าญาติโยมก็บ่มี
ครับ
นอกจากปู่สองสิช่วย เราก็สร้างพื้นฐานมาแล้ววันนี้ไปพ่อปู่ชีปะขาวพ่อปู่พระนาไห้นี่ ต่อให้ลูกบัดนี้
ครับ
ประสานต่อให้ลูกคือจั่งบนบานไว้นั่นล่ะบนบานเพิ่นไว้
ครับ
เฮ็ดหลายอย่าง ขอเพิ่นนั่นสิบงวดงบประมาณก็ห้าสิบล้าน
อืม
ขอเพิ่นของบประของงบประมาณเพิ่นน่ะห้าสิบล้าน
ครับผม
จั่งใดก็ได้ขอให้ได้ครบห้าสิบล้าน
ครับ
ขอให้พ่อเลาให้น่ะ
ครับผม
มาสร้างเลาโดยเฉพาะ สร้างหลายหม้องสร้างสามหม้อง
ครับ
สามวัดพู้นล่ะสิสร้างควบคู่กันไปเลย
ก็คือหนึ่งก็วัดนี้เนาะ
แม่น
วัดนี้วัดที่ หลวงพ่อจำพรรษาอยู่นี่แล้วก็มีวัดอ่าพระนาไฮปู่พระนาไฮ
แม่น ปู่พระนาไห้พระนาไห้สิไปเฮ็ดพญานาคให้เลานำ
ครับผมแล้วก็แล้วก็วัดใดอีกวัดหนึ่งครับ
วัดเกศไชโย
วัดเกียรติชัยโย
อืม
อืม
อันนั้นเพิ่นก็สิให้โดยตรงคือกันนั่นน่ะเพิ่นก็สิให้เดะนั่นวัดนั้น
อืม ครับผม
แต่ว่าเราต้องไปสร้างให้เพิ่นออกพรรษานี่ก็สิเอาของใหญ่ให้เพิ่น
ครับผม
บ่มีพระดอก
อืมหลวงพ่อว่าสิไปมื้อใดวัดเกียรติชัยโยครับ
ว่าสิไปเบิ่งมื้อวัน พุธนี่ล่ะ
ห่างจากนี้หลายปานใดครับนี่
จักโลเหรอพ่อล้าน
ว่าสิบ่ หกสิบเจ็ดสิบอยู่บ่
โอ้ยบ่ถึงบ่ถึง
โอ้
คือสิบ่ถึงบ่
บ่ถึงดอกสามสิบประมาณสามสิบ
จากนี้ไปหาอำเภอเพ็ญนี่มัน
อำเภอเพ็ญนี่แหม
โอ้อำเภอเพ็ญเนี่ย
สามสิบโล
เออสามอำเภอเพ็ญเราเนี่ย
จากนี้ไปหาอำเภอเพ็ญสามสิบโล
บ้านโอ้บ้านย่ำกาเนี่ย
แม่น
อันนี้ก็เจ้าเอาเพ็ญไปหันก็อยู่ว่าสิบโลดอกเนาะ
บอกก็สิถามนี่ว่าแม่นหยังนี่หลวงพ่อว่าสิขออนุญาตติดต้อยห้อยตามไปถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าอยากเฮ็ดอยากสร้างในส่วนใดสินะ
อืมโอ้มันเป็นตาสร้างถามพ่อเพิ่นก็ไปเฮ็ดมาแล้ว
ครับ
บ่เป็นแต่สร้างทั้งเป็นแต่สงสารวัด
ฮะ
ตาสร้าง
อืม
มันเป็นพระพุทธรูป
มันบ่มีมัน
จังจังว่าว่า
เป็นท้องสำริดหรือเป็นท้องอะไรก็บ่จัก
เมื่อเมื่อใดสิไปให้ผมได้ความแน่ชัดในเด้อครับหลวงพ่อ
อ่าได้ได้เดี๋ยวโทรไปบอกสพระโชคเราก็ถามอยู่ตัวมื้อนั้น
เออ ครับผม
มื้อใดสิไป
พุทธสิมาเนี่ยถ้ามันโชคมันมานี่คือสิบ่ได้ไปดอก
สิเฮ็ดให้เพิ่น
บ่ว่าว่าเพิ่นถูกบ่ถูกก็บ่ได้บ่ได้ว่าดอกแต่ว่าก็ความหมายก็ไปผมเว้าซื่อๆก็ไปถ่ายทำให้
อืม
เอฟ ซี เพิ่นผู้เพิ่นบ่ถูกเลขเพิ่นก็อยากเฮ็ดบุญก็มี
เออ
นี่
แม่นบ่ซั่น
มันก็บ่แน่นอนคือว่าล่ะเนาะ
มันมัน
พระเพิ่นพระเพิ่นบ่มีหลังคาบ่มีหยังเพิ่นอยู่ตากแดดโด่งๆเลยนี่
เอ้า โอ
มันมีหยังอยู่โล่งๆ
้
ของของเก่าของเก่าของเก่า
พระ
กลาง
ของแก่
พระ
แดดกลาง
อยู่เด้
ประธานตั้งแต่
นั่นนี่เด้กลางฟ้าตากฟ้าตากฝนตากแดดตากหน้านี่
ยุคใดแต่ว่าหั้งบ่มีหลังคาเลยตัวนี้
โหวตโหวตขวางตะเวนได้เนี่ยมีมีหม่องเดียวเท่านี้ในประเทศไทยเรา
โอ้เพิ่นเฮ็ดโบสถ์ขวางตะเวนไว้
แม่นมีประเทศมีหม่องเดียวเท่านี้
นั่นซั่นตัวตั้งแต่เขาจะเดิมพุ่นเด้ตั้งแต่
อืม
บึกดำบรรพุ่นนะ
ก็พอดีล่ะสิได้พา เอฟ ซี ไปเบิ่งความมหัศจรรย์เขาเจ้าสร้างไว้ตั้งแต่สมัยแต่พ่อแต่แม่เนาะ
มีหม่องเดียวเท่านี้
แต่สิไดบุ
ครับ
ที่โบสถ์ขวางตะเวนน่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ามื้อใด หลวงพ่อสิไปก็
วันวันพุธจันทร์อังคารพุธ
ว่าสิไปวันพุธนี่ล่ะ
วันพุธอีกสองวัน
พุธสิฮอดนี่บ่
แม่น
โอ้วันพุธนี่ก็คือวันที่สิบ
แปด
แปด
ที่สิบแปด
สิบแปด
วันที่สิบแปดไปแต่เช้าปานใดครับฉัน
หกเจ็ดสิบแปด
บ่บ่เช้าดอก สันนั่นแล้วนี่ล่ะ
ถ้าโชคมันก็สิสวยเติบ <laughs> กันสิไปวันพุธนี่
ครับ
เดี๋ยวจังไดพอดีล่ะก็สิไปถ่ายทำให้
ถ้าบ่โชคมันก็ธรรมดานะ
เอฟ ซี เบิ่งหลายท่านหลายคนเมื่อเขาเจ้าก็สายบุญเนาะ
แม่น
เขาเจ้าบ่ถูกเลขถูกเบอร์เขาเจ้าก็บ่ได้หัวซาดอก
ครับ
เขาเจ้าก็เฮ็ดก็สร้างคือเก่าแต่ว่าจังอ่าหลายท่านหลายคนเขาเจ้าบ่มีเงินมีทองเขาเจ้าก็
ร่วมทำบุญ
เบิ่งหม้องเลาอยู่
ต้องอาศัยถูกเลขซะก่อนแล้วล่ะ
บ่มีหลังคาบ่มีหยัง
โอ้โบสถ์
อันนี้
กลางแจ้งเลย
เก่าแก่ตัวนี้
แม่นอันนี้เพิ่นว่าเป็นหลุมหลุมไม้คันเฒ่าเพิ่น
โอ้เป็นโบสถ์ตั้งแต่สมัย
โอ้ยตั้งแต่สมัยใดแล้ว
ใด โบสถ์เก่าแต่ว่าบ่มีหลังคาโบสถ์แต่ว่ามีพระประธานใหญ่อยู่หั่นเนาะ
บ่มีหยังจักอย่าง
เขาพระประธานไงอยู่
โอ้เดี๋ยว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 ผมสิได้ไปถ่ายทำให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ดอก
กับหน้าไปถ่ายทำ
เว้าซื่อแต่เหลียวเบิ่งสิก็สวยงามแล้วเนาะ
ครับแล้วก็
อืม
ของเก่าหน้าไปถ่ายทำ
อืมนี่ครับ
ก็ของโบราณเพิ่นเพิ่นก็สิ
ครับ
ครับ
ให้เราสร้าง
ครับ
อยู่นี่ก็ฝันดีอยู่ดอก
ครับ
โยมทุกคนก็ได้เพิ่นโชคเพิ่นหมานผู้ใดมีน้อยก็บ่ต้องเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแต่เฮ็ดแล้วมันสิบาปเราต้องให้ให้เราพออยู่พอกินจั่งค่อยเฮ็ด
ครับ
อืมเราเฮ็ดแต่ว่าแต่ว่าเฮ็ดเบิดแล้วมันสิบาปเอาคือเราเฮ็ดไปแล้วเราก็ต้องสบายใจ
ครับ
ที่อาจารย์ให้นี่บ่แม่นว่าสิให้หาเงินผู้ใดเอาไปแล้วสึกแล้วต้องเอาเงินมาบ่แม่นคือว่าอาจารย์ก็ต้องการให้ผู้เพิ่นน่ะบ่มีกินน่ะ
ครับ
ให้ได้เพิ่นนี่มีกินมีอยู่มีกินเลี้ยงครอบครัวเพิ่นนำ
ครับ
อันนี้เราก็ช่วยญาติโยมนำ
ครับ
อันนี้ผู้เพิ่นมีอยู่มีกินแล้วคันเออมีโชคมีลาภแล้วก็แล้วแต่เพิ่นสิศรัทธานั่นน่ะเราบ่ได้ว่าเพิ่นอันนี้ที่ลงอยากให้ญาติโยมเพิ่นมีอยู่มีกิน
ครับ ครับ
ถ้าเพิ่นมีใจศรัทธาเพิ่นก็สิมาร่วมสร้างเราเองเราบ่ต้องไปขอเพิ่น
ครับ
น่ะก็อาจารย์ก็คิดว่านี่ล่ะมั่นใจคักแน่นี่นะ
ครับ
ตัวนี้ล่ะอันสองเจ็ดหกกับเจ็ดเก้านี่เป็นตัวรองนั่น
ครับผม
อืมมันใจร้ายคือตัวนี้นั่น
ห้าสอง
ห้าสองเนาะครับ
ห้า
บ่แม่นสองห้าที่มั่นใจคือมั่นใจห้าสองครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แต่ว่าก็ต้องกลับกันนำล่ะ
ต้องต้องหา
กลับกันไว้เออ
กลับ
เออ
สอง
กันไปเลยเดี๋ยว
ไปด้วย
เออแล้วก็ถ้าเป็นสาเป็นสามตัวกับแปดห้าสองเลยเนาะครับเนาะ
แม่นสามตัวกับแปดห้าสอง
ตัวตัวรองกับเจ็ดเก้า
ตัวรองกับเจ็ดเก้าอืมเป็นหยังจะค่อยเอาหกใส่ไว้ติเพราะว่าอาจารย์ว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
กับเจ็ดหก โอ
ก็เลย้เอาหกใส่ให้ซื่อๆ
ครับนี่อาจารย์เว้าชัดเจนที่สุดแล้วบัดนี้เว้าชัดเจนแล้ว อืมผู้เขาเจ้าสิลงทุนเขาเจ้าก็สิได้ อ่า รู้ว่าตัวใดแน่แน่ชัดตัวใดสิหนักสิเบาจังซี่เนาะเนาะ ครับเขาเจ้าก็ได้
แม่น อันนี้ก็เลขซุมนี้บ่แม่นว่าฝันหลายคืนเด้คือคืนเดียวกันเลยคืนต่องวดมื้อแรกวันที่หนึ่งคืนกลางคืนวันที่หนึ่งเลย
ครับ ครับผม ได้เป็นตัวเลยบ่ครับอาจารย์
ก็อันก็เป็นโตเด้อล่ะเนี่ยแล้วก็ฝันว่าเพิ่นมา เฮ็ดงานศพอยู่นี่
โอ้
อายุเพิ่นก็นี่เด้อน่ะ
อืม โอ้ครับผมอายุห้าสิบสอง นอกนั้นจากนั้น
แล้วก็ก็คนที่อายุนี้น่ะเมื่อวานนี้เพิ่นก็ฝันว่า มือเพิ่นน่ะกำปลาดุกกำปลาดุกสองตัวในมือข้างเดียวน่ะ
ครับ ครับผม
เพิ่นก็ตีถึงแล้วปลาดุกมันบ่มีเกล็ดแม่นบ่มันก็เป็นแปด
ครับ ครับ
มือก็ห้า สองตัวบัดน่ะ
อืม
เพิ่นก็ เพิ่นซื้อหลายโดดเด้นี่
อืม
ในบ้านเรามันซื้อบ่ได้เลยเด้
ซื้อบ่ได้แล้วที่บ้าน
ครับ
ซื้อบ่ได้ซื้อ
ห่วยมีโอกาสอยู่เดะเนาะเว้าแล้วก็ได้ผมก็คิดมักนำอยู่เหลียวเห็นตัวเลขแล้วก็คิดมักนำอยู่
บัดนี้เจ้ามือที่ปล่อยมื้อแรกแม่นบ่แต่ภาคก่อนๆพู้นเขาออกหาขายเลยเด้
ครับ ครับ
พอเขาขายปึ๊บยามมื้อแลงเขาไปนอนเมียเขาน่ะฝันว่าไทบ้านนี่น่ะ ไปเอาปลาเผาบ้านเขาเบิด
โอ้ครับ
ทุกคน เขาก็มั่นใจเจ้ามือเขาก็มั่นใจเด้เพราะถ้าเมียเขาฝันจั่งซี้ยามใดมันสิออกยามนั้นเลย
โอ้เขามั่นใจนำเราคักคือกัน
เลข แม่นเขามั่นใจ
อืม
มั่นใจเบิดบ้านยังว่าเดี๋ยวนี้เพราะว่ามีแต่คนฝันดี
ครับผม
มั่นใจเบิด
อืมบุญพาโชคก็สิฟ้าวกลับไปฝันดีนำเขาเจ้าก่อนซั้น
ไปเอาค่ามันนั่น
สิไป สิฟ้าวไปเมี้ยนนำเขาเจ้าก่อนจักบาทหนึ่งก่อนซั้น
ครับ
เนาะ
อันนี้เพิ่นให้แต่คืนแรกพู้น
ครับ
เพิ่นสิให้จั่งซั้นแต่ใดเพิ่นให้เพิ่นให้จั่งซั้นแต่ใด
อืม เป็นให้ว่าให้ว่างวดว่างหนึ่งเป็นเป็นงวดแรกก็โป้งโลดเนาะ
แม่น
งวดว่างหนึ่งก็ได้
บ่ได้กลับซะแหมบอกเพิ่นบอกบ่ได้กลับซะนึกว่าเบิ่งหั้น
หกเก้าตรงๆเลย
เออหกหกมีเก้าตัวเด้อว่าซั้นแล้วก็ใส่ห้กเก้าไปเลยเนาะ
โอ <laughs> บัดงวดนี้พัน เป็นจั่งซี้เนาะเอากันก็ลองเบิ่งก็เที่ยได้มีโชคมีชัยจั่นแหล้วหลวงพ่อ
แม่น งวดนี้ก็งวดเบิ่งหั้นก็บอกปู่เลาว่าอั่นหกเก้าน่ะญาติโยมทั้งใกล้ทั้งไกลเพิ่นซื้อบ่ได้เด้อพ่อเอ้ยซั้นดอก
ครับ
ผู้ได้ก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้คันส่ำนี้มันบ่พอสิได้สร้าง
ครับ
ก็เลยบอกว่าต่อคันสิให้ลูกก็ให้ให้โตถือแล้วก็ให้โตซื้อได้พร้อม
ครับ ครับ
บอกเลาน่ะคันซั้นลูกบ่ได้สร้างเลยลูกบ่มีปัญญาเลยคันพ่อบ่ให้ลูกซั้นดอก
ครับ
บอกเลาน่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้เลาก็มาต้อง พ่อ
ครับ
นั่งอยู่นี่หน้าน่ะมึนขึ้นไปเบิดมึนขึ้นไปเบิด
อืม เอาจั่งใดก็
เลาสิให้สร้างอยู่นั่นล่ะ
ครับ
เพราะว่าบนเลาไว้เนาะให้บนไปบนอยู่เป็นวัดพระนาไฮเราพู้นเดะ
ครับ ครับผม
บนนำปู่เพิ่นอยู่พู้น
มาวัดสกล
ขอให้เพิ่นได้
หกเก้าโอ
ให้ลูกได้สร้างเพราะว่าวัดนี่มันก็บ่มีหยังเลย
้ตัวตรงๆเลย เมื่อก่อน
ครับ
ประตู
โยมพ่อไปมาแล้ว
ก็บ่มีกำแพงก็มีอันนี้ก็มาเฮ็ดให้เพิ่นเดะน่ะ
แฟนมาเนาะแฟนมา
ครับ
บานนี้
ที่แรกแรกอั่นฝนตกซุมแม่ออกเพิ่นย่างเข้ามามื่นเกียกขี้ตมเบ
แฟนแฟน แฟนพ่อเพิ่นบ่บ่เป็นิเด้
ด
บ่บอกเขาบาดเออ
โอ้ไหนตนเพิ่นก็เลยเอ้าก็เอฟ
มันเลยเอาเอาใส่
ซีนั่นล่ะช่วยกันมาสร้างน่ะ
เอา แม่น
ครับ
ในวัดเฮาเนี่ยเพิ่นบอกเก้าน่ะโอ้เจ้าบอกไป
เทนั่นน่ะเท ทางแล้วก็เฮ็ดประตูให้น้อยน้อย
ครับ
โอ้จะเรา
ทางย่างซื่อๆดอก
บ่เห็นเนาะว่าโอ้
อืม
เลยบ่ได้ห้วยห้วยละว่า
อันนั้นจั่งค่อยสิเฮ็ดอีหลี
ครับ
ตัวนี้ก็ได้
ก็เฮ็ดค่อยเฮ็ดไปตามจตุปัจจัยเนาะหลวงพ่อเนาะ
แม่น ก็เฮ็ดไปค่อยสร้างทีละนิดทีละน้อยไปก็ได้เองดอก
จริงมันบ่ติด
ว่าแต่อีพ่อเลาให้จั่งใดก็ได้สร้าง
ครับ
ตัวไหน โอ้ โอ้เป็น
ก็สิบ่ได้เฮ็ดได้สร้างอยู่บ่ว่าแล้วก็ได้
ว่า
เพิ่นก็เบิดสุดอยู่กับผู้หูแก้วตาทิพย์นี่ตั่วเนาะ
แม่น
หมู่เรามันก็เฮ็ดจั่งใดซั้นมันก็ บ่รู้เดะคันเพิ่นบ่ให้ คันเพิ่นให้มัน โป้งป้างมานี่ก็ได้สร้างโลดเดะมันบ่ได้ยากเดะ
เฮาเนี่ยฮอดเฮาเนาะ
แม่นก็บอกว่าจั่งซั้นล่ะ
ครับ
เลาก็ว่าสิให้เข้าพรรษาคันแม่นอีหลีเข้าพรรษาก็งวดแรกเลย
เวลาเฮาแล้วแม่เนาะ มาให้โชคแน่ว่า
หกเก้าน่ะ
ครับ ครับผม
เรียนได้เฮ็ดเรื่องเลย
ก็ให้มาตรงตรงเลย หกเก้าตรงตรงเลยนะ
ครับ
ลงให้ไทบ้านเพิ่นก็บ่กลับเพิ่นก็ลงหกเก้าเลย
โอ
แล้วก็เขียนตัวใหญ่กว่าหมู่ซ้ำนะ
้ ครับ
ขีดเส้นใต้สองขีดพอ
<laughs> ขีดเส้นใต้สองขีดบักใหญ่ซ้ำบัดนั้น
อืม
ใหญ่กว่าหมู่
หกเก้านี่
บ่เอา เอาจังบ่เอา
เอาวันนี้ก็สิได้โชคได้ชัยสู่ผู้สู่คนอยู่ดอกก็ตามนี้เด้อครับเอฟซีครับ
ดังเป็นไง แต่ที่เจ้าว่าท้ายเฮ็ดบอกมันบ่ขาย
อืมได้อยู่ดอก
อ่าก็
เรียบร้อย
สิขอเน้นย้ำอีกรอบนึงนะครับ หลวงพ่อเพิ่นก็ เน้นห้าสอง นะครับเพิ่นโตเพิ่นมักเพิ่นก็มักห้าสองแต่ว่าเพิ่นให้ถึงสองห้าห้าสองหั่นล่ะตัวรองมากก็เป็นเจ็ดเก้า เจ็ดหก แล้วก็สามตัวก็สิเป็นแปด ห้าสอง อืมก็ลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานเป็นเรื่องธรรมดาที่
อืม
มีถูกมีผิด แต่ว่าคาเทียได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกันได้อานิสงส์ร่วมกันมันก็บ่แน่นอนก็ลองวิเคราะห์เบิ่งครับคันมักก็จัดไปคันบ่มักก็ผ่านครับ อาจังไดก็สิรบกวนหลวงพ่อส่ำนี้ล่ะครับผม
อ่า สาธุสาธุ
ครับผมสา
ขอให้ โชคดีมันมาสุผู้สุคนเด้อ ญาติโยมก็ได้